แกะจุดเข้าหุ้น CCET ก่อนพุ่งแรงจะมีจุดไหนให้เราสังเกตกันบ้าง เราไปคุยกันครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปแกะจุดเข้าหุ้นที่กำลังขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับ นั่นก็คือหุ้น CCET นั่นเอง CCET นะครับเป็นหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่แต่เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่ที่ แปด บาทกว่าแล้วนะครับผมโดยผมจะพาเพื่อนๆไปแกะจุดเข้านะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นวันที่หุ้นเนี่ยปรับบวกขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับถ้าคิดจากราคาวันก่อนหน้าเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็บวกไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโดยผมจะแชร์เทคนิคนะครับวิธีการดูซึ่งนอกจากที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ในหุ้นตัวนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้กับหุ้นตัวอื่นๆในตลาดหุ้นไทยได้อย่างแน่นอนนะครับผมจะพาพวกเรานะครับย้อนไปหนึ่งวันก่อนที่ราคาหุ้นจะปรับตัวกระโดดขึ้นมานะครับเราไปดูในเรื่องของเทรนด์กันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเวลาที่ผมจะเข้าไปเทรดหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรหรือว่าจะเป็นการ Daytrade เนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะสังเกตก่อนนั่นก็คือในเรื่องของเทรนด์โดยการดูเทรนด์นะครับแบบง่ายที่สุดเลยที่ผมจะแนะนำทุกท่านเนี่ยนั่นก็คือการดูจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในที่นี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูที่เส้นสีขาวนี้นะครับนั่นก็คือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับจะเห็นนะครับว่าใน Time Frame Day ที่เรากำลังเปิดกราฟดูกันอยู่เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขาก็อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับแปลว่าหุ้นตัวนี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาจากเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาอยู่ในเทรนขาขึ้นนั่นเองมากันที่ข้อสองนะครับหลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยข้อที่เราจะมาดูกันต่อมานั่นก็คือในเรื่องของโครงสร้างครับหรือว่า Market Structure นั่นเอง Market Structure นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับนั่นก็คือเวลาที่หุ้นเขาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแล้วมีการย่อตรงนี้นะครับจุดที่เขาทำการย่อเนี่ยจะต้องไม่ทำการหลุดโลเดิมแบบนี้นะครับแล้วจะต้องมีการเบรกบริเวณ high แบบนี้ขึ้นมาได้อ่าเราได้จุดแบบนี้ละอ่าเมื่อเราได้จุดแบบนี้เนี่ยหนึ่งแล้วก็ย่อสองนะครับแล้วก็ขึ้นสามตรงนี้เขามีการ break high นี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดชัดๆที่เราจะเรียกว่าเขาทำการ break of structure นะครับหรือว่าหุ้นเนี่ยมีการทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นมาได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาทำการย่อเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็ไม่หลุดจุดนี้เช่นกันนะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาได้ดังนั้นนะครับหุ้นตัวนี้ก็พูดได้ง่ายๆเลยว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นหรือว่า mark up phase อย่างชัดเจนนะครับผมเราได้กันไปสองข้อแล้วนะครับมาที่ข้อที่สามนะครับนั่นก็คือ ลักษณะของกราฟแท่งเทียนวันล่าสุดอ่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่มือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องไปดูตรงไหนบ้างนะครับซึ่งผมจะให้ดูนะครับลักษณะของแท่งเทียนที่เกิดวันล่าสุดนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเราจะมาดูนะครับจะเห็นนะครับว่าแท่งเทียนวันล่าสุดเนี่ยเขามีการเบรกขึ้นมาแล้วก็ชนะวันก่อนหน้านะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูในส่วนของ chart pattern ที่เป็นภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพของการขึ้นของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของขา N นั่นก็คือยิงขึ้นมาย่อลงมาล่างนะครับแล้วก็พยายามทำเขียวขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับตัว N นั่นเองนะครับคือมีการย่อแบบนี้แล้วก็พยายามจะทำแบบนี้ขึ้นมานะครับโดยเราสามารถที่จะตั้งสมมุติฐานได้ว่าการที่หุ้นเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วมีการพักตัวแบบนี้นะครับเขามีโอกาสที่เขาจะยิงขึ้นต่อแบบนี้ได้นั่นเองดังนั้นเนี่ยในส่วนของ chart pattern หรือการดูในเรื่องของ candlestick เนี่ยรูปแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบที่เราจะต้องเอามาเข้า watch list ได้เลยนั่นเองนะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือข้อสุดท้ายนะครับที่ใช้เป็นจุดหลักๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของการมีข่าวหรือมีอีเวนต์สำคัญนั่นเองนะครับโดย CCET นะครับมีอีเวนต์สำคัญที่เกิดขึ้นนะครับก็คือวันที่ สิบสาม เนี่ยเขามีการประกาศงบการเงินนะครับว่าหุ้นเนี่ยมีการกำไรเติบโตนะครับซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่จะเป็น confirmation นะครับว่าในวันต่อมาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเล่นแรงได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขทุกอย่างเลยนะครับที่ผมใช้ในการ day trade หุ้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะ day trade เนี่ยนั่นก็คือคุณก็จะต้องเตรียมตัวนะครับเปิดกราฟเข้ามาใน time frame ย่อยนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับบางคนถนัดห้านาทีบางคนถนัดสามนาทีบางคนถนัดหนึ่งนาทีนะครับนักเรียนของผมในกลุ่มเนี่ยผมก็จะสอนนะครับตั้งแต่หนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีนี้เลยนะครับว่าเรามีจุดสังเกตมีจุดเข้ามีจุดดูอย่างไรเพราะการเล่นสั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือกราฟใน time frame ย่อยแล้วก็ bid offer พฤติกรรมตลาดที่เราจะเห็นหน้างานนั่นเองนะครับซึ่งผมจะไม่ได้พูดทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ผมจะไกด์โครงสร้างเบื้องต้นที่ผมเนี่ยให้เพื่อนๆไปสังเกตได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูตัวอย่างนะครับเอา basic ก่อนเลยแล้วกันดูใน time frame ห้านาทีกันก่อนแล้วกันอ่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้ามาดูใน time frame ห้านาทีนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโครงสร้างราคาของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีการยิงขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะยืนนะครับย่อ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 แบบนี้นะครับแล้วก็มีการเบรกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเบรกบริเวณนี้ขึ้นมาแล้วก็ยืนออกข้างแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วนะครับว่าเขามีการประกาศงบการเงินเนี่ยอ่ะผมจะไปทีละแท่งนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขามีการเปิดกระโดดขึ้นมานะครับพร้อมกับ volume มหาศาลแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยในการเทรดหุ้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ volume เข้านั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆตีกราฟใน time frame ย่อย time frame ห้านาทีเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นชัดๆนะครับว่าเขามีการเปิดกระโดดแล้วก็ break trend line แบบนี้ขึ้นมานะครับโดยวิธีการเข้านะครับถ้าหากว่าเราใช้ time frame ห้านาทีเนี่ยเราอาจจะกำหนดไปเลยก็ได้นะครับว่าถ้าหากว่ามีการหลุดราคาเปิดเนี่ยเราก็จะยอม stop loss ออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณสี่ช่องนั่นเองนะครับคือราคาเข้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด จุดหนึ่งห้า cut loss เนี่ยประมาณที่ หกจุดเก้าห้า นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆได้จุดเข้าแล้วก็จุด stop loss แล้วเนี่ยก็นำไปกำหนด risk reward นะครับตามแต่ระบบของแต่ละคนเลยนะ การที่เราจะเทรดแล้วมีกำไรสม่ำเสมอจากการ day trade เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีการกำหนด risk reward ที่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะการ day trade เพื่อนๆอาจจะกำหนดไปเลยนะครับว่าเอา อาร์ อาร์ เนี่ยเท่าไหร่ เช่น สมมุติง่ายๆเลยเนี่ยผมบอกว่าผมเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสามเนี่ยนั่นก็แปลว่าถ้าหากว่าผมเข้าที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า แล้วราคาหุ้นมีการขึ้นมาที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ยผมจะทำการออกไปนะครับผมไม่ว่ากรณีใดก็ตามอ่าอย่างตรงนี้เนี่ยราคาก็มาถึง ที พี เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยไม้นี้เนี่ยก็ถือว่าจบงานไปนะครับ ก็ได้ อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งต่อสาม นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะออกแบบระบบนะครับให้มีการแบ่งขายนะครับ เช่น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม แบ่งขายนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขามีการขึ้นต่อเนี่ยก็มีการทยอยแบ่งตาม อาร์ อาร์ ตามจุดต่างๆ ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหก หรืออะไรก็ตาม หรือว่าที่เหลือเนี่ยจะปล่อย run ขึ้นไปขายวันต่อไปอะไรก็ตามก็ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าหากว่า run ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะได้ อาร์ อาร์ อีกเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อเก้า หนึ่งต่อสิบ เลยก็ได้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนๆใช้ trick เหล่านี้ที่ผมสอนนะครับ ไล่กันไปตั้งแต่การดูเส้นค่าเฉลี่ยก่อนนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับผม แล้วก็มาเจาะลึกนะครับ ในเรื่องของ chart pattern นะครับ ในเรื่องของตัวแท่งเทียนที่เกิดขึ้นล่าสุด แล้วก็ไปว่ากันในเรื่องของอีเวนต์นะครับ แล้วก็ค่อยซูมเข้ามาใน time frame ย่อยนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการจะ day trade นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้า เทคนิคนะครับที่ใช้ในการ day trade หุ้น CCET อย่าลืมนำไปฝึกฝนนะครับ แล้วก็ทำการ back test ทดลองก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ